สวัสดีครับ วันนี้ The Rich Skynet จะพาคุณมาทำความรู้จักกับแผนการตลาดของบริษัท Joy and Coin Corporation จำกัด บริษัทของคนไทยที่เติบโตต่อเนื่องทุกปี และกำลังก้าวไกลสู่ระดับสากลอย่างเต็มภาคภูมิ บริษัทที่คุณสามารถเป็นเจ้าของได้ ด้วยนวัตกรรม เอ็ม แอล เอ็ม Digital Solution ง่ายเพียงปลายนิ้วสัมผัส คุณสามารถเริ่มต้นธุรกิจกับ Joy and Coin ด้วยการสมัครสมาชิก สี่ร้อยห้าสิบ บาท เพียงแค่คุณสมัครครั้งเดียวสถานะการเป็นสมาชิกของคุณก็จะคงอยู่ไปตลอด โดยที่ไม่ต้องต่ออายุแบบปีต่อปี นอกจากนี้ บริษัทยังมีโปรโมชั่นพิเศษให้กับคุณ เพียงคุณสมัครวันนี้ คุณจะได้รับผลิตภัณฑ์หลักของบริษัท ก็คือยาน้ำสมุนไพรจีนหยงเหิงหนึ่งขวดเล็กฟรี ซึ่งโดยปกติ ยาน้ำสมุนไพรจีนหยงเหิงหนึ่งขวดเล็ก จะมีราคาขายปลีกอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ซึ่งก็หมายความว่าคุณกำไรตั้งแต่ตอนที่คุณสมัครแล้วนะครับ ข้อสองครับ คุณจะได้รับรหัสสมาชิก ขึ้นต้นด้วยตัวอักษร ที เอช แล้วก็ตามด้วยตัวเลขหกหลัก คุณสามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ซี โอ ไอ เอ็น ดอท ซี โอ ดอท ที เอช แล้วนำตัวเลขรหัสสมาชิกของคุณมาใส่ในช่อง Member ไอ ดี แล้วใส่รหัสผ่าน คุณก็สามารถล็อกอินเข้าไปเพื่อดูรายการการสั่งซื้อสินค้า รวมถึงการเติบโตขององค์กรของคุณได้ จากเว็บไซต์นี้นะครับ ข้อสาม คุณจะได้รับคู่มือดำเนินธุรกิจหนึ่งเล่ม และแคตตาล็อกสินค้าหนึ่งเล่ม ข้อสี่ คุณสามารถทำบัตร เอ ที เอ็ม ไอ ดี Card ซึ่งเป็นทั้งบัตรสมาชิกและบัตร เอ ที เอ็ม ในตัว ร่วมกับธนาคารกรุงเทพ หรือธนาคารไทยพาณิชย์ก็ได้ครับ ข้อห้า คุณสามารถซื้อสินค้าทุกรายการได้ในราคาสมาชิก และข้อหก คุณจะมีกำไรจากการขายปลีกได้ด้วย ข้อเจ็ด คุณมีสิทธิ์รับรายได้จากแผนรายได้รายเดือน หรือแผน Twin Network เมื่อมีผลงานเกิดขึ้น นอกจากนี้คุณยังสามารถทำกรมธรรม์ประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคลโดยจ่ายเพียงแค่ สามร้อย บาทต่อปี คุณก็จะได้รับกรมธรรม์ประกันอุบัติเหตุ วงเงิน หนึ่งแสน บาท พร้อมด้วยค่ารักษาพยาบาลต่อครั้งครั้งละไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท นอกจากนี้หากคุณต้องการทำเป็นธุรกิจอย่างจริงๆจังๆ ไม่ว่าจะทำควบคู่กับงานประจำของคุณ หรือจะทำ Joy and Coin เป็นอาชีพหลัก คุณก็เริ่มต้นด้วยการซื้อสินค้าอะไรก็ได้ สะสมคะแนนให้ครบ สามพันแปดร้อยยี่สิบห้า พี วี บริษัทก็จะแต่งตั้งให้คุณเป็นนักธุรกิจระดับทองหรือ Gold Distributor เช่นหากคุณเลือกซื้อเป็นยาน้ำสมุนไพรจีนหยงเหิง ผลิตภัณฑ์หลักของบริษัท คุณก็เพียงแค่ซื้อหยงเหิงหนึ่งชุด หรือสองขวดใหญ่หนึ่งขวดเล็ก คุณก็จะได้คะแนนครบตามที่กำหนดแล้วครับ หากคุณมีคุณสมบัติเป็นโก คุณก็จะมีสิทธิ์รับรายได้จากแผนรายได้รายวัน หรือแผน Balance Team ซึ่งในรายได้แผนนี้ คุณจะสามารถสร้างรายได้ขั้นต่ำวันละ หนึ่งพัน บาท ต่อหนึ่งศูนย์ธุรกิจ และสูงสุดถึงวันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ต่อหนึ่งศูนย์ธุรกิจเลยทีเดียว คะแนน สามพันแปดร้อยยี่สิบห้า พี วี ของคุณนั้น จะได้รับการแบ่งออกเป็นสองส่วน เพื่อนำไปคำนวณรายได้จากทั้งสองแผนการตลาดพร้อมๆกันดังต่อไปนี้ครับ คะแนนที่หนึ่งถึงคะแนนที่ สี่ร้ ร้อยยี่สิบห้า หรือ สี่ร้อยยี่สิบห้า พี วี แรก นำเข้าไปคำนวณรายได้ในแผนรายได้รายเดือน Twin Network และคะแนนส่วนที่เหลืออีก สามพันสี่ร้อย พี วี นำไปคำนวณรายได้ให้คุณในแผนรายได้รายวันหรือแผน Balance Team แผนรายเดือน Twin Network คุณจะมีสิทธิ์รับรายได้ในแผนรายเดือน เมื่อคุณมีคะแนนอย่างน้อย สี่ร้อยยี่สิบห้า พี วี ในเดือนนั้น ซึ่งเกิดจากการที่คุณปิดโก หรือซื้อสินค้าใน JC Shop ห้างสรรพสินค้าที่คุณเป็นเจ้าของ คุณสามารถซื้อสินค้าทุกรายการ ได้ในราคาที่ถูกกว่าในราคาสมาชิกนั่นเอง และสินค้าทุกรายการยังมีคะแนนสะสม ซึ่งบริษัทจะนำคะแนนทั้งหมดมาคำนวณเป็นรายได้ให้กับคุณเดือนละหนึ่งครั้ง และหากคุณชวนเพื่อนๆของคุณมาเป็นเจ้าของห้าง JC Shop ร่วมกัน เพื่อนของคุณก็สามารถซื้อสินค้าได้ในราคาสมาชิก ได้รับคะแนนสะสม และมีสิทธิ์รับรายได้ในแผนรายเดือน เช่นเดียวกันกับคุณ แต่ที่พิเศษยิ่งกว่านั้นก็คือ ทุกๆคะแนนที่เพื่อนซื้อสินค้า จะถูกนับรวมเข้ากับคะแนนของคุณ ทำให้รายได้ของคุณ เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น ตามจำนวนเพื่อนที่คุณแนะนำเป็นการแปลงทุกรายจ่ายของทุกคนในเครือข่ายให้กลับมาเป็นรายรับของคุณ ซึ่ง Joy and Coin จะจ่ายรายได้ให้กับคุณลึกถึง สามสิบ ชั้น ดังตารางคำนวณที่แสดงให้เห็นดังต่อไปนี้ แผนรายวัน Balance Team คุณจะได้รับการแบ่งคะแนน สามพันสี่ร้อย พี วี จากการทำคุณสมบัติครบเป็นโกเข้าสู่แผนนี้ และเพียงแต่คุณใช้สินค้าดีจนกระทั่งเกิดความประทับใจ และเรียนรู้ระบบธุรกิจของ Joy and Coin จากนั้นนำสิ่งดีๆเหล่านี้ไปบอกต่อกับคนที่คุณรู้จักอย่างน้อยสองคน สมมุติว่าคนแรกคือคุณเพชร ถ้าคุณเพชรสมัครสมาชิก และทำคุณสมบัติเป็นโกเหมือนกันกับคุณ คุณเพชรก็จะได้รับการแบ่งคะแนนเข้าสู่สองแผนการตลาด และแน่นอนครับ คะแนน สามพันสี่ร้อย พี วี ของคุณเพชร ก็จะได้รับการแบ่งเข้าสู่แผนรายวันนี้ เช่นเดียวกันกับตัวคุณ นั่นก็คือทำเหมือนกันก็แบ่งคะแนนเหมือนกันครับ และอีกคนหนึ่งที่คุณรู้จัก สมมุติว่าชื่อคุณพลอย หากคุณพลอยทำเหมือนกันกับคุณ และทำคุณสมบัติเป็นโก ก็จะได้รับการแบ่งคะแนน สามพันสี่ร้อย พี วี เข้าสู่แผนรายวันด้วยเช่นเดียวกัน บริษัท Joy and Coin จะนับคะแนน สามพันสี่ร้อย พี วี ที่เกิดขึ้นของแต่ละคนเป็นหนึ่งหน่วย ดังนั้น ตอนนี้ตัวคุณก็จะมีผลงานเกิดขึ้นแล้ว ฝั่งซ้ายคะแนนจากคุณเพชรหนึ่งหน่วย ฝั่งขวาคะแนนจากคุณพลอยหนึ่งหน่วย ได้หนึ่งคู่ balance บริษัทก็จะจ่ายค่าคอมมิชชั่นให้กับคุณ หนึ่งพัน บาท โดยที่เงินจะโอนเข้าบัญชีของคุณภายในสามวันทำการ และถ้าคุณเพชรใช้สินค้าดีแล้วบอกต่อกับเพื่อนอย่างน้อยอีกสองคน สมมุติว่าเป็นคุณแก้วกับคุณแหวน เมื่อสองคนนี้ทำคุณสมบัติเป็นโกแล้ว คุณเพชรก็จะมีผลงานเกิดขึ้นทันที ฝั่งซ้ายหนึ่งหน่วย ฝั่งขวาหนึ่งหน่วย ได้หนึ่งคู่ balance แล้วก็รับรายได้เป็นค่าคอมมิชชั่น หนึ่งพัน บาท ซึ่งตรงนี้เราจะเห็นว่าแผนรายได้ของ Joy and Coin นั้นยุติธรรมสำหรับทุกคน เพราะทำเหมือนกันได้เหมือนกัน ตัวเรามาก่อนมีผลงานหนึ่งคู่ balance รับรายได้ หนึ่งพัน ในขณะที่แม้ว่าคุณเพชรจะมาทีหลังเราก็จริง แต่ก็มีผลงานเท่ากันคือหนึ่งคู่ balance แล้วในตอนนี้ ก็รับรายได้ หนึ่งพัน บาทเหมือนกัน ดังนั้นเมื่อทำเหมือนกันได้เหมือนกันแบบนี้ จึงยุติธรรมสำหรับทุกคนนั่นเองครับ มาดูที่คุณพลอยกันบ้าง ถ้าคุณพลอยใช้สินค้าดีแล้วบอกต่อ อย่างน้อยสองคน เช่น บอกต่อกับคุณเงิน และบอกต่อกับคุณทอง คุณพลอยก็จะมีผลงานเกิดขึ้นทันทีเช่นเดียวกัน ซ้ายหนึ่งหน่วย ขวาหนึ่งหน่วย ได้หนึ่งคู่ balance รับรายได้ หนึ่งพัน บาท ทีนี้เรามาดูที่ตัวคุณกันบ้างนะครับ ผลงานที่เกิดขึ้นในชั้นที่สองก็เป็นคะแนนที่มาจากคุณแก้วและคุณแหวน ซื้อสินค้าคนละหนึ่งหน่วย รวมกันเป็นสองหน่วยทางฝั่งซ้าย และฝั่งขวาคะแนนจากคุณเงินและคุณทองคนละหนึ่งหน่วย รวมกันเป็นสองหน่วยทางฝั่งขวา คุณก็จะมีคะแนนสองคู่ balance และรับรายได้ สองพัน บาท แน่นอนครับ ในสามวันต่อมาเงินก็จะเข้าบัญชีคุณเหมือนกัน แล้วทีนี้ถ้าคุณแก้ว คุณแหวน คุณเงิน คุณทอง ใช้สินค้าดีเกิดความประทับใจแล้วอยากจะมีรายได้ด้วย ก็ไม่ยากเลยครับ เพียงแค่แต่ละคนนำสิ่งดีๆนี้ไปบอกต่อกับเพื่อน หรือญาติ หรือคนรู้จัก แล้วสร้างทีมอย่างน้อยสองทีมก็คือทีมงานฝั่งซ้าย และทีมงานฝั่งขวา สมมุติว่าแต่ละคนมีผลงานเกิดขึ้นดังรูป มาดูกันครับว่าตอนนี้แต่ละคนจะรับรายได้เท่าไหร่กันบ้าง เรามาเริ่มต้นที่คุณแก้วกันนะครับ ตอนนี้คุณแก้วมีผลงานเกิดขึ้นฝั่งซ้ายหนึ่งหน่วย ฝั่งขวาหนึ่งหน่วย ได้หนึ่งคู่ balance ก็จะรับรายได้ หนึ่งพัน บาท คุณแหวน คุณเงิน คุณทอง ก็เช่นเดียวกัน ต่างก็มีผลงานคนละหนึ่งคู่ balance ก็รับรายได้คนละ หนึ่งพัน มาดูที่คุณเพชรกันบ้างครับ ตอนนี้คุณเพชรมีผลงานเกิดขึ้นใหม่ฝั่งซ้ายสองหน่วย ฝั่งขวาสองหน่วย ได้สองคู่ balance ก็จะรับรายได้ สองพัน บาท ส่วนคุณพลอยก็มีผลงานเช่นเดียวกัน ซ้ายสองหน่วย ขวาสองหน่วย ได้สองคู่ balance รับ สองพัน บาท มาดูที่ตัวเราครับ ตอนนี้ตัวเรามีผลงานที่เกิดขึ้นใหม่ในชั้นที่สามนี้ ฝั่งซ้ายรวมกันได้สี่หน่วย ฝั่งขวาสี่หน่วย ได้ผลงานสี่คู่ balance เราก็จะรับรายได้อีก สี่พัน บาท มาดูกันนะครับว่าตอนนี้เรารับรายได้รวมแล้วเท่าไหร่นะครับ ครับ ตอนนี้เรามีรายได้รวมเกิดขึ้นแล้ว เจ็ดพัน บาท ตรงนี้เป็นจุดที่เราคุ้มทุนแล้วครับ เรามาคำนวณต้นทุนกันดูครับว่าเราลงทุนไปเท่าไหร่ในการเริ่มต้นธุรกิจ Joy and Coin เราลงทุนด้วยการซื้อผลิตภัณฑ์หลักมาดูแลสุขภาพของเรา ก็คือ ยาน้ำสมุนไพรจีนหยงเหิงหนึ่งชุด หรือสองขวดใหญ่หนึ่งขวดเล็กนั่นเองครับ ยาน้ำสมุนไพรจีนหยงเหิงขวดใหญ่หนึ่งขวด มีราคาสมาชิกอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย บาท เราซื้อสองขวดก็บวกอีก สองพันเจ็ดร้อย บาท และซื้อหยงเหิงขวดเล็กหนึ่งขวด ซึ่งมีราคาสมาชิกอยู่ที่ เจ็ดร้อย บาท และนอกจากนี้เราก็จะรวมค่าสมัคร ซึ่งเป็นต้นทุนของเราเข้าไปด้วย ตอนนี้เมื่อคำนวณออกมาแล้ว ต้นทุนในการเริ่มต้นธุรกิจ Joy and Coin ของเราก็คือ หกพันห้าร้อยห้าสิบ บาท เมื่อสักครู่นี้จากการที่เรานำสิ่งดีๆไปแนะนำต่อ เราสามารถสร้างรายได้ เจ็ดพัน บาท และเมื่อหักต้นทุนออกแล้ว เราจะพบว่าเราจะมีกำไรที่จุดนี้ สี่ร้อยห้าสิบ บาท ซึ่งก็หมายความว่าตอนนี้เราได้ค่ายาคืนแล้ว ก็เหมือนเราได้ดื่มหยงเหิงฟรีหนึ่งชุด และยังได้ค่าสมัครคืนอีกด้วย เสมือนว่าเราไม่ได้ลงทุนด้วยเงิน เพียงแต่ใช้ดีแล้วบอกต่อนั่นเอง และที่จะเกิดต่อจากนี้ไปก็จะถือเป็นกำไรทั้งหมดครับ โดยที่ไม่ว่าองค์กรของคุณจะเกิดขึ้นในลักษณะใดก็ตาม บริษัทก็จะนับคะแนนสะสมทุกๆคะแนนที่มีการบริโภคสินค้าเกิดขึ้น คะแนนเหล่านั้นก็จะขึ้นมาหาคุณทั้งหมด สมมุติว่าฝั่งซ้ายของคุณมีองค์กรเกิดขึ้นในลักษณะนี้ และแต่ละคนในภาพ สมมุติให้เขาบริโภคสินค้าจนกระทั่งทำคุณสมบัติครบเป็นโก ดังนั้นตอนนี้คุณก็มีผลงานที่เกิดขึ้นใหม่ทั้งฝั่งซ้าย แปด หน่วย และถ้าฝั่งขวาของคุณมีผลงานเกิดขึ้นดังลักษณะในภาพ ตอนนี้คุณก็จะมีผลงานฝั่งขวาเกิดขึ้น ห้า หน่วย และคุณจะมีผลงานเท่ากันที่ ห้า คู่ balance ทำให้คุณรับรายได้เพิ่มขึ้นอีก ห้าพัน บาท ส่วน แปด หน่วยทั้งฝั่งซ้ายหลังจากที่นำไปคำนวณรายได้แล้ว ห้า หน่วย คุณก็จะเหลือ สาม หน่วยทั้งฝั่งซ้าย ซึ่ง สาม หน่วยนี้ก็จะเก็บไว้รอการคำนวณในครั้งต่อไป โดยจะไม่มีการตัดทิ้ง เพราะแผนการตลาดของบริษัท Joy and Coin ไม่ต้องรักษายอด หากเลยสิ้นเดือนไปแล้วคะแนนของคุณก็ยังคงอยู่ และในเดือนถัดไป สมมุติว่าฝั่งขวา คุณมีผลงานเกิดขึ้นใหม่ สาม หน่วย คุณก็จะได้ สาม คู่ balance และรับรายได้อีก สามพัน บาท หากคุณทำธุรกิจ Joy and Coin อย่างต่อเนื่อง องค์กรของคุณจะเติบโตอย่างรวดเร็ว และรับรายได้ทุกวัน แล้ววันหนึ่งคุณอาจจะมีผลงานแบบนี้ก็ได้ครับ ก็คือฝั่งซ้ายมา สิบห้า หน่วย ฝั่งขวา สิบห้า หน่วย วันนี้เกิดผลงาน สิบห้า คู่ balance คุณก็รับไปเลยทันที หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท และหลังจากที่ทุกๆคะแนนถูกคำนวณรายได้ไปแล้ว คะแนนทั้งหมดจะถูกนับสะสมให้คุณขึ้นตำแหน่ง โดยฝั่งซ้ายนับตั้งแต่หน่วยที่หนึ่ง บวกสอง บวกสี่ บวกแปด บวกเพิ่มเข้าไปเรื่อยๆ จนกระทั่งคุณมีผลงานครบ หกร้อย หน่วยฝั่งซ้าย และฝั่งขวาก็นับในลักษณะเดียวกัน จนกระทั่งครบ หกร้อย หน่วยฝั่งขวา คุณก็จะได้รับการแต่งตั้งให้ขึ้นตำแหน่งแรกก็คือ ตำแหน่ง manager หรือผู้บริหารการตลาดระดับผู้จัดการ จากนั้นคุณสามารถสะสมความสำเร็จต่อได้เลย โดยนับต่อที่ หกร้อยหนึ่ง หกร้อยสอง จนกระทั่งครบ หนึ่งพันแปดร้อย หน่วยฝั่งซ้าย และ หนึ่งพันแปดร้อย หน่วยฝั่งขวา คุณก็จะขึ้นตำแหน่งที่สูงขึ้นก็คือตำแหน่ง Director หรือผู้บริหารการตลาดระดับผู้อำนวยการ หากคุณสะสมครบ สี่พันสองร้อย หน่วยซ้าย และ สี่พันสองร้อย หน่วยขวา คุณก็จะขึ้นตำแหน่งสูงสุดก็คือตำแหน่ง President หรือผู้บริหารการตลาดระดับประธาน สามตำแหน่งนี้เมื่อคุณขึ้นตำแหน่งแล้วตำแหน่งของคุณจะไม่มีตก และคุณไม่ต้องรักษายอด นอกจากนี้ยังได้สิทธิประโยชน์อีกหลายอย่างที่บริษัทจะมอบให้คุณ อย่างแรกคือ คุณจะได้รับกรมธรรม์ประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคลวงเงิน หนึ่งล้านบาทฟรี และจะมีค่ารักษาพยาบาลต่อครั้งครั้งละไม่เกิน หนึ่งแสน บาท ข้อสอง คุณจะได้รับค่าบริหารรายเดือนทุกเดือน จากยอดขายส่วนที่เป็นกำไรของบริษัท สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ โดยนำมาแบ่งจ่ายให้กับทุกๆคนที่ขึ้นตำแหน่งตามสัดส่วนดังต่อไปนี้ Manager รับ หนึ่ง ส่วน Director สาม ส่วน และ President เจ็ด ส่วน และนอกจากนี้ทุกๆอย่างที่คุณทำมาก็สามารถส่งมอบเป็นมรดกให้กับผู้รับผลประโยชน์หรือทายาทของคุณได้อีกด้วย ทั้งหมดนี้ก็คือแผนรายได้รายวัน ซึ่งคุณสามารถสร้างรายได้ได้ทุกวันจากธุรกิจ Joy and Coin หากคุณทำธุรกิจต่อเนื่องจนกระทั่งคุณเริ่มมีรายได้วันละ หนึ่งพัน บาท ลองคิดดูครับว่าหนึ่งเดือนคุณจะรับรายได้เท่าไหร่ ใช่แล้วครับ สามหมื่น บาทนั่นเอง และถ้าหากว่าผลงานของคุณเพิ่มขึ้นจากวันละหนึ่งคู่เป็นวันละสองคู่ล่ะครับ จะเกิดอะไรขึ้น ก็หมายความว่าเมื่อครบหนึ่งเดือน คุณจะมีรายได้ถึงเดือนละ หกหมื่น บาท และถ้าหากคุณทำธุรกิจ Joy and Coin อย่างเต็มที่ จนกระทั่งสามารถสร้างรายได้ถึงวันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทล่ะ พอครบหนึ่งเดือนคุณจะรับรายได้เท่าไหร่ครับ ใช่แล้ว สี่แสนห้าหมื่น บาทต่อเดือนนั่นเอง รายได้ไร้ขีดจำกัด ที่คุณได้เห็นไปทั้งหมดนั้น เป็นเพียงรายได้ที่เกิดขึ้นจากการที่คุณเปิดไว้เพียงหนึ่งศูนย์ธุรกิจเท่านั้น แต่บริษัท Joy and Coin ให้โอกาสคุณสามารถเปิดได้มากกว่าหนึ่งศูนย์ธุรกิจ ซึ่งการมีมากกว่าหนึ่งศูนย์ธุรกิจนั้น คุณสามารถจะสร้างรายได้ที่มากกว่า เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของคุณให้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิม เรามาดูกันนะครับว่าความแตกต่างของการเปิดมากกว่าหนึ่งศูนย์ธุรกิจนั้น แตกต่างออกไปอย่างไร สมมุติว่าภาพนี้แทนตัวคุณ และนี่คือเพื่อนแปดคนของคุณ ที่คุณได้เชิญเข้ามาดูธุรกิจ Joy and Coin หากวันนี้คุณเปิดเอาไว้หนึ่งโก และได้แนะนำเพื่อนทั้งแปดคนมาดูธุรกิจแล้ว สมมุติว่าแต่ละคนมีความเข้าใจธุรกิจ Joy and Coin และเริ่มด้วยการซื้อสินค้าอะไรก็ได้บริโภค จนกระทั่งทุกคนมีคุณสมบัติครบเป็นโก คุณก็สามารถสร้างสายงานให้เกิดขึ้นในลักษณะนี้ได้ นั่นก็คือ ซ้ายสี่คนสี่โก ขวาสี่คนสี่โก ทำให้คุณมีผลงานเกิดขึ้นทันทีในวันนี้ก็คือ ซ้ายสี่หน่วย ขวาสี่หน่วย ได้สี่คู่ balance และรับรายได้ทันที สี่พัน บาท และเมื่อสองสายงานของคุณเติบโต จนกระทั่งคุณมีผลงานซ้าย สิบห้า หน่วย ขวา สิบห้า หน่วย คุณก็สามารถรับรายได้สูงสุดถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อวัน แต่หากวันนี้คุณเปิดเอาไว้ สาม โก เฉพาะของตัวคุณเองก็จะมีผลงานฝั่งซ้ายเกิดขึ้น หนึ่ง หน่วย ฝั่งขวา หนึ่ง หน่วย คุณจะได้รับเงินคืนจากเงินลงทุน หนึ่งพัน บาท และเพื่อน แปด คนของคุณ คุณก็สามารถสร้างสายงานได้ดังภาพ มาดูกันนะครับว่าตอนนี้คุณจะมีรายได้เกิดขึ้นอย่างไร เรามาดูที่โกที่สองกันนะครับ โกที่สองก็คือโกนี้ตามที่ลูกศรชี้นะครับ ตอนนี้มีผลงานเกิดขึ้นแล้ว ฝั่งซ้าย สอง หน่วย ฝั่งขวา สอง หน่วย ได้ สอง คู่ balance ก็จะรับรายได้ สองพัน บาท ส่วนโกที่สามครับก็คือโกนี้นะครับ คุณก็มีผลงานเหมือนโกที่สองก็คือซ้าย สอง หน่วย ขวา สอง หน่วย ได้ สอง คู่ balance รับรายได้ สองพัน บาท ส่วนโกที่หนึ่งครับที่อยู่ข้างบนสุดนะครับ จะมีผลงานฝั่งซ้าย สี่ หน่วย ฝั่งขวา สี่ หน่วย ได้ สี่ คู่ balance ก็รับรายได้ สี่พัน บาท ดังนั้นคุณลองดูยอดรวมที่เกิดขึ้นครับ หากคุณรวมรายได้ที่เกิดขึ้นของทั้งสามโก คุณก็จะมีรายได้เกิดขึ้นในวันนี้ เก้าพัน บาท และอนาคตข้างหน้า คุณก็จะสามารถรับรายได้สูงสุดโกละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ซึ่งตอนนี้คุณมี สาม โก ทำให้คุณมีสิทธิ์รับรายได้ สี่หมื่นห้าพัน บาทต่อวัน และหากว่าคุณเปิด เจ็ด โกในวันนี้ ลองมาดูกันนะครับว่ารายได้ของคุณจะมากกว่า หนึ่ง โกและ สาม โกขนาดไหน ตอนที่คุณเปิด เจ็ด โกนี้ โกบนของคุณก็จะมีผลงานของตัวเองฝั่งซ้าย สาม หน่วย ฝั่งขวา สาม หน่วย ได้ สาม คู่ balance รับเงินคืน สามพัน บาท สำหรับโกที่สอง คุณก็จะมีผลงานเกิดขึ้นฝั่งซ้าย หนึ่ง หน่วย ฝั่งขวา หนึ่ง หน่วย ได้ หนึ่ง คู่ balance รับเงินคืน หนึ่งพัน บาท โกที่สามก็เช่นเดียวกันกับโกที่สอง คือมีผลงานซ้าย หนึ่ง หน่วย ขวา หนึ่ง หน่วย ได้ หนึ่ง คู่ balance ก็รับ หนึ่งพัน บาทเหมือนกัน สรุปก็คือเมื่อเราเปิด เจ็ด โก เราจะมีสิทธิ์รับรายได้คืนถึง ห้าพัน บาท และเพื่อน แปด คนของเรา เมื่อเขาตัดสินใจปิดกันคนละหนึ่งโก เราก็สามารถสร้างสายงานให้เกิดขึ้นได้ ดังภาพที่ท่านเห็นต่อไปนี้ มาดูกันทีละขั้นตอนนะครับ ตอนนี้เรามาดูกันที่โกที่สี่ ซึ่งมีผลงานเกิดขึ้นซ้ายหนึ่งหน่วย ขวาหนึ่งหน่วย ได้หนึ่งคู่ balance ก็จะรับรายได้ หนึ่งพัน บาท โกที่ห้า โกที่หก และโกที่เจ็ด ก็เช่นเดียวกัน แต่ละโกมีผลงาน หนึ่งคู่ balance ก็รับรายได้โกละ หนึ่งพัน บาท มาดูโกที่สองของเรากันบ้างครับ โกที่สองของเราตอนนี้มีผลงานเกิดขึ้นฝั่งซ้ายสองหน่วยฝั่งขวาสองหน่วยได้สองคู่ balance จึงรับรายได้ สองพัน บาทที่โกนี้ และโกที่สามครับก็จะเช่นเดียวกับโกที่สองคือมีซ้ายหน่วยขวาสองหน่วย สองคู่ balance ก็จะรับรายได้ สองพัน บาท มาดูโกแรกของเราโกบนสุดนะครับ เส้นตรงกลางนี้เป็นเส้นแบ่งซึ่งเราจะเห็นว่าฝั่งซ้ายมือมีผลงานทั้งหมดเกิดขึ้นสี่หน่วยฝั่งขวาก็อีกสี่หน่วยมีผลงานเกิดขึ้นสี่คู่ balance ทำให้เรารับรายได้ สี่พัน บาทเมื่อรวมรายได้ทั้งหมดที่เกิดขึ้นของเราจากทุกศูนย์ธุรกิจวันนี้เราก็จะรับรายได้ทันที หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทและในอนาคตข้างหน้าเมื่อธุรกิจ Joy and Coin ของคุณเติบโตอย่างเต็มที่แต่ละโกหรือแต่ละศูนย์ธุรกิจของคุณก็สามารถสร้างรายได้สูงสุดถึงโกละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทตอนนี้คุณมีเจ็ดโกก็คูณด้วยเจ็ดเข้าไปเมื่อคำนวณออกมาแล้วสูงสุดคุณก็จะสามารถสร้างรายได้ถึง หนึ่งแสนห้าพัน บาทต่อวัน